ก็คือวันนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าปัญหาของ การเมืองเนี่ยมันทำให้ประเทศ เราเนี่ยเดินหน้าต่อไม่ได้ทำให้คนไทยเนี่ยแพ้มาโดยตลอดนะคะเรื่องโดยเฉพาะในสงครามการเมืองที่เกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้วเกิดมาหลายสิบปีละ มาหนักในช่วงหลังรัฐประหารปี 49 ก็ทำให้เกิดการ มีความขัดแย้งแล้วก็มีการรัฐประหารถึง2ครั้งเราไม่ต้องการการรัฐประหารอีกแล้วรัฐประหารครั้งหนึ่งก็ทำประเทศเสื่อมถอยมา เยอะแยะทำประชาชนยากลำบากมากดิฉันเองเดินทางไปทั่วประเทศนะคะ จะต้องบอกว่าในช่วง9ปีที่ผ่านมาเนี่ย 8-9 ปีเนี่ยประชาชนมากอดมาร้องไห้นะคะ น้ำตาประชาชนที่หยดบนเสื้อเนี่ย เขามาระบายทุกข์อ่ะมันเป็นความทุกข์ที่แสนสาหัสที่ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนต่อได้แล้ว ก็เหมือนกับตีบตันทุกทางนะคะเราก็เลย เหมือนกับเป็นภาระ ในการสร้างพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยก็เพื่อที่จะพาประชาชนไปชนะนะคะทุกสงครามให้ได้ค่ะ
ครับคุณหญิงครับในฐานะแคนดิเดตนะฮะถ้าเราได้เป็นนายกเนี่ยเราจะแตกต่างจากคนอื่นยังไงครับคุณหญิงฮะ
เราแตกต่างจากคนอื่นเรามีแพลตฟอร์มอย่างนี้ค่ะอันที่หนึ่งนะคะ
ครับ
เรา จะเป็นคนที่นะคะ สี่เรื่องที่เราวางไว้เลยนะคะหนึ่งก็คือเราต้องคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนประชาธิปไตยที่แท้จริงโดยเฉพาะ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดถ้าเกิด เรายังเป็นแบบนี้เนี่ยการบริหารประเทศจะลำบากเพราะว่ามันมีล็อกด้วยแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ครับ
ซึ่งรัฐบาลไหนมาก็จะยากนะคะก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญคืนอำนาจให้ประชาชนเขียนรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดต้องมาจาก ปลายปากกาของประชาชนไม่ใช่มาจากปลายกระบอกปืนของรัฐประหารนะคะ อันที่สองก็คือมุ่งในเรื่องสร้างเศรษฐกิจเศรษฐกิจของเราเนี่ยเรามุ่งสร้างเศรษฐกิจให้คนส่วนใหญ่ของประเทศที่ไม่ใช่พวกนายทุนคือคนตัวเล็กที่เป็นคน 90% ของ คนในประเทศนี้นะคะก็ตั้งแต่นี่แหละน้องๆทั้งหลายนะคะเด็กจบใหม่พนักงานบริษัท ลงไปจนถึง ผู้ประกอบการค้ารายเล็กรายย่อย SME แล้วก็ไปถึง เกษตรกรผู้ใช้แรงงานเราก็จะมีการ แก้หนี้ขณะนี้หนี้สูงมีแก้หนี้มีเติมทุนมีสร้างแต้มต่อแล้วก็มีการลดค่าใช้จ่ายนะคะอันนี้ เราจะมีกองทุนสร้างไทย 300,000 ล้านที่จะให้ถึงมือคน 90% ได้ไม่ใช่มากู้นอกระบบแบบนี้อีกนะคะส่วนที่3ก็คือ เรื่องของ คอร์รัปชันเราขอทำสงครามกับคอร์รัปชันนะคะอย่างวันนี้เนี่ยยิ่งคอร์รัปชันที่เอาเปรียบประชาชนคอร์รัปชันที่มาขูดรีดประชาชนมาปล้นประชาชนอย่างเช่นเรื่องของค่าไฟแพงอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นเรื่องที่ ทำสัญญาทาสและให้ประชาชนต้องมายอมรับในการจ่ายค่าไฟที่ตัวเองไม่ได้ใช้นะคะและโรงงานก็ไม่ได้ผลิตอันเนี้ยเราจะลื้อและเราจะ ปรับโครงสร้างทั้งหมดใหม่ในเรื่องของพลังงานเรื่องของการเดินทางค่าขนส่งต่างๆนะคะค่าไฟต้องไม่เกิน 3.50 บาทนะคะค่าเดินทางค่าขนส่งนะคะ อย่างรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะต้อง ไม่เกิน20 บาทเช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าสัญญาเหล่านี้เนี่ยมันเป็นทุจริตเชิงนโยบายแบบบูรณาการทำให้เกิดปัญหาและประการสุดท้ายค่ะเราจะดูแลคนไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีอยู่อย่างมั่นคงมีศักดิ์ศรีตั้งแต่เกิดจนแก่ด้วยนโยบาย ดูแลตั้งแต่ในครรภ์เรียนฟรีจบปริญญาตรีนะคะ30 บาท plus นะคะเรื่องการดูแลรักษาพยาบาลซึ่งเราแจกอยู่ในรายละเอียดอยู่ในเว็บไซต์อยู่ในใบปลิวนะคะแล้วก็ เรื่องของบำนาญประชาชน 3,000 บาทนะคะเราดูแลคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่อย่างมั่นคงและมีศักดิ์ศรีทุกช่วงวัยทุกช่วงอายุนะคะ